ถ้าคุณคิดว่าทีวี 65 นิ้วนั้นใหญ่แล้ว มันไม่ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวทีวี 100 นิ้วกันครับ มาครับ เรามาแกะกล่องทีวี 100 นิ้วกันดีกว่าครับ แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ SKYWORTH นะครับ หลายคนเนี่ยถ้าเล่นทีวีเนี่ยน่าจะพอรู้จักแบรนด์นี้กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นทีวีที่แบบ อยากได้เอาไปติดที่ห้องนอนมาก เพราะว่าถ้าสมมติใครได้ดูรังโจรผมเนี่ยจะรู้ว่าบริเวณผนังทีวีนะครับกับบริเวณเตียงนอนของผมอ่ะมันอยู่ห่างมาแล้วมันอยู่ไกลมากนะครับทีวี 65 นิ้วเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็นแบบ 4K QLED Google TV นะครับก็เรียกได้ว่าพอมันเป็นทีวีแบบ Google TV อ่ะสบายใจหายห่วงอยากจะโหลดแอปดูอะไรต่างๆ ก็ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็รองรับในส่วนของตัว Google Chrome Built-in นะครับ Netflix YouTube Prime Video HDMI แล้วก็ระบบสั่งการด้วยเสียงทีวีตัวนี้รองรับทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ และผมบอกก่อนเลยนะครับว่า ยกไม่ขึ้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับ เพราะว่าอันนี้นะครับมีน้ำหนักถึง 92 กิโลด้วยกัน มาเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ
One eternity later.
ประกอบเสร็จเรียบร้อยผมบอกเลยนะครับว่า 4 คนยังประกอบเหนื่อยทีวีตัวนี้คือตอนแกะออกจากกล่องเนี่ยใช้คำว่าทุลักทุเลระดับหนึ่งนะครับโชคดีหน่อยด้านหลังของทีวีตัวนี้ครับเขามีที่จับยกนะครับก็ทำให้จับยก 2 คนและอีก 2 คนเนี่ยมาช่วยรีบช้อนประคองแล้วก็เอาทีวีเนี่ยวางหงายแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวขาตั้งไปนะครับแต่อย่างแรกเลยที่ผมประกอบทีวีตัวนี้แล้วรู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกเห็นคืออะไรรู้ไหมครับมันคือขอบตัวนี้คือขอบตัวนี้เนี่ยมันดูเข้ากันกับในส่วนของตัวทีวีมาก สีมันเป็นในส่วนของตัวสี Deep Purple Design นะครับ ก็เป็นสีม่วงๆ ดูแบบสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขอบด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย มันจะมีตัดสีเงินๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งไอตัวสีเงินๆตรงนี้เนี่ย มันมีโลโก้ครับ เป็นโลโก้ตัว Dolby Vision Atmos นะครับ แล้วในส่วนของตัวขานะครับ ผมพูดตรงๆ ไม่ต้องห่วงว่าขาทีวีมันจะเอาอยู่ไหม มันจะแข็งแรง มันจะแบบจะล้มหรือเปล่านะครับ ขาแข็งแรง แต่โต๊ะผมเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ โต๊ะนี่โยกโครงเคลงกันเลยทีเดียว ก็ผมเชื่อได้ว่าใครที่ซื้อทีวีไซส์ขนาดประมาณ 100 นิ้วเนี่ย 80% น่าจะแขวนทีวีกันมากกว่านะครับ ใครที่จะยึดทีวี ใครที่จะแขวนทีวี ผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยนะครับ หาแขนจับทีวีที่ได้คุณภาพที่แข็งแรงเหล็กนั้นหนาและพยายามอย่าซื้อแบบที่มันยืดได้นะครับ เพราะผมเชื่อได้ว่า100 นิ้วคงไม่มีใครดึงยืด และการดึงยืดอ่ะมันจะทำให้ภาระน้ำหนักแรงกดอ่ะคานดีดคานงัดมันเยอะมากนะครับ ก็เรียกว่าสวยงามมากในส่วนของตัวดีไซน์ทีวีตัวนี้นะครับ ขอบของเขาเนี่ยบางเฉียบ ถ้าสมมติเราลองมองดูกันเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยว่าไอ้ตัวขอบตัวเนี้ยมันมากินเกะกะสายตา แต่ว่าในส่วนของตัว panel จอเนี่ยมันจะมีสีดำๆนิดนึงนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ เอาจริงมันก็คือเหมือนกับ frameless นั่นแหละ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับเทคโนโลยี Eye Care จากทางฮาร์ดแวร์และตัวซอฟต์แวร์เนี่ยลดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสายตากระจายแสงได้มากกว่าเดิมนะครับและทั่วทั้งจอด้วย ซึ่งตรงที่ขอบจอเนี่ยมันจะไม่มีการ drop เลยนะครับทำให้ไม่เสียอรรถรสในการชม เจ้าทีวีตัวนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีแบบ matte screen นะครับก็เหมือนกับแท็บเล็ตที่ผมเคยรีวิวอ่ะมันจะมีจอเงากับจอด้านนะครับทีวีตัวนี้เป็นจอด้านทำไมเขาถึงไม่ค่อยทำจอเงากันในทีวีขนาดใหญ่ คุณลองนึกภาพครับ ถ้าสมมติบ้านคุณ มีไฟที่สาดมาอย่างนี้นะครับ แล้วคุณดูทีวีเนี่ยนี่ขนาดเป็นทีวีแบบ matte นะ มันยังแบบ soft แสงเข้าไปเยอะเนี่ยเราจะเห็นว่าแสงมันจะเป็นด้านๆนี้นะครับ คุณจะต้องจัดภายในบ้านให้ดี แต่ถ้าสมมติมันเลี่ยงไม่ได้ทีวีตัวนี้มันยังสามารถดูได้นะครับ เราจะเห็นว่าภาพมันยังมีสีขาวอยู่ใช่ไหมแต่มันก็ยังดูได้ไม่รู้สึกปวดตา แต่ถ้าสมมติคุณจัดแสงดีๆ มันก็จะไม่มีอาการ flex มันจะไม่มีอาการ flare นะ ดังนั้น matte screen คุณก็ต้องดูในเรื่องของตัวแสงภายในห้องด้วย ว่ามันจะมีการสะท้อนตกกระทบหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมันมีการสะท้อนตกกระทบ ผมบอกได้เลยว่า matte screen คุณยังดูทีวีได้ แต่ถ้าสมมติเป็นทีวีแบบที่มันเป็นเงาๆนะ ไฟมาเป็นดวงพุ่งใส่ตา เอาไว้ว่าอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเรามองไกลๆอ่ะสีภาพมันก็สดอยู่ดีนะครับ ที่มันสดขนาดนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยี Chameleon Extreme 3.0 ครับ อันนี้เป็นสิทธิบัตรของทาง Skyworth เลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าจะมีการเพิ่มสีให้มันสดขึ้น ความคมให้มันชัดขึ้น ดังนั้นเนี่ยพอมีในส่วนของตัว Camellia Extreme 3.0 มาตีบวกกับหน้าจอที่เป็น Matte Screen อ่ะสีจากที่มันดู drop มันก็เพิ่ม boost สีเข้าไปทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างแรกเลยมันเป็น QLED Plus นะครับ มี Dolby Vision HDMI Plus นะครับ ซึ่งจอตัวนี้นะครับเขามีขอบเขตสีเนี่ยในระดับ 1.07 billion เลยนะครับ ก็คือแบบค่าสีใหญ่มาก แล้วก็ได้ในเรื่องของความตรงเนี่ยประมาณ 90% NTSC นะครับ เป็นเทคโนโลยี Eco Quantum Dot ดังนั้นในเรื่องของที่มืดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมืดในระดับหนึ่งนะครับผมก็ตามนี้แหละครับ Quantum Dot อย่างกับผมหลุดเข้าไปในโลกในเกมอ่ะ ทีนี้ต่อมาเรามาพูดถึงในเรื่องของความเร็วทีวีกันบ้างดีกว่า จ่ายเงินเป็นแสนทีวีมันจะเร็วหรือเปล่านะครับ อ่ะผมลองกดแบบอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะลองเข้าแอป Netflix ปุ๊บ ใช้เวลาเท่าไหร่ในการเข้านะครับ อันนี้เอาแบบให้เพื่อนๆลองเห็น ที่คุณเห็นแสงสีขาวๆตรงนี้ แสงสีขาวๆตรงนี้ ไม่ใช่เกิดจากทีวีนะครับเนี่ยถ้าผมบังเนี่ยมันเกิดจากไฟสตูดิโอที่แบบผมจัดได้ดีที่สุดเพียงแค่เท่านี้แล้วนะครับ มันไม่มีอาการแสงรั่วนะครับ อันนี้จะเป็นแสงที่มาจากหลอดไฟในสตูดิโอกับด้านบนที่เป็นหลอดไฟในสตูดิโอ panel ตัวนี้ไม่มีอาการแสงรั่วเลย ถือว่าดีมากนะครับอ่ะเข้า Netflix เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาไม่ได้นานมากมายสักเท่าไหร่นะครับผมลองเข้าโปรไฟล์เข้าไปปั๊บกดถือว่าค่อนข้างรวดเร็วนะครับผมลองกดแอป Youtube เลยแล้วกันที่รีโมทนะครับผมปั๊บตื่นดึง ก็ถือว่าค่อนข้างเร็ว เพราะว่าเขาใช้ในส่วนของตัว processor ที่มันเป็นตัว A734 core ความเร็ว 1.5 กิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอแสดงผลเนี่ยจะเป็นตัว Mali G52 นะครับ RAM 3 กิก ROM 32 กิกนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้รองรับการต่อ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ 5G Bluetooth ยังเป็นเวอร์ชัน 5.1 อยู่ ก็เรียกได้ว่าทุกอย่างให้มาครบหมดนะครับแม่ เหมือนคอนเทนต์เขาจะมารอให้เรากดเปิดดูซะหน่อยสิ นี่ เราลองเข้าคอนเทนต์ YouTube ที่เป็นแบบ 4K HDR นะครับ โอ้โห มันจะคมอะไรกันขนาดนี้ เอาจริงๆ ผมก็ยังรู้สึกว่า พอทีวีมันใหญ่มากแล้วผมยืนใกล้อะภาพมันอาจจะแบบไม่ได้คม 100%ผมยังมีแบบเห็น bitrate มันต่ำแต่ถ้าสมมติยืนในระยะที่เพื่อนๆดูในกล้องอะโอ้โหช็อตนี้คมมากช็อตเมื่อกี้มันมีวุ้นแต่ช็อตนี้คมแบบคมกริบเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนิดนึงละกันนะครับว่าเขามีอะไรบ้างโดยพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวามือของผมตรงนี้ครับพอร์ตแรกเลยนะครับเขาจะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต AV in นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรูเล็กๆเขาจะมาพร้อมกับตัวสายแปลงนะครับที่เอาไว้เสียบกับพวก AV ที่มันเป็นเหมือนกับ TV Play 1 Play 2 ที่มีในส่วนของตัว CD ROM CD อะไรต่างๆเนี้ยเครื่องเล่นพวกนั้นมันยังใช้หัวแบบนี้ทีวีรุ่นใหม่ก็ยังคงรองรับอยู่นะครับพอต่อมาเป็นตัวเสียบเสาอากาศมีช่อง USB Type A 2 ช่องนะครับแล้วก็ในส่วน HDMI เขาจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งช่องแรกเนี่ยจะเป็น HDMI 2.0 นะครับมีสเปคอยู่ที่ 4K 60 Hz รองรับ eARC นะครับก็คือ Soundbar เนี่ยแนะนำให้ใส่ที่ช่องตัวนี้ไปนะครับ ส่วน HDMI 2 และ 3 นะครับเขา support 4K 120 Hz ถ้าใครอยากจะต่อ PlayStation หรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ ให้ได้ Hz ที่สูง ให้ต่อที่ช่องที่ 2 และ 3 นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวช่อง Digital Audio หรือว่า SPDIF นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวช่อง LAN RJ45 ทีวีเครื่องนี้มีมาให้ครบทุกอย่างใครที่แบบว่าต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตในรูปแบบใดก็เลือกเสียบเลือกเชื่อมต่อกันได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างวันนี้ผมไม่ได้เสียบสายแลนผมใช้ Wi-Fi มันก็เล่นคอนเทนต์ 4K ได้แบบสบายๆ ไม่ได้มีอาการกระตุกสะดุดหรือว่าต้องรอ buffer นะครับอ่ะเราพากันไปดูในส่วนของตัวพวกสเปคในการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของระบบเสียงนิดนึงดีกว่านะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับมี Dolby Atmos มีในส่วนของตัว Audio Drum นะครับ Subwoofer ซึ่งปกติทีวีเขาจะไม่มี Subwoofer มาให้ คุณจะต้องต่อ soundbar แยก แล้วก็ซื้อ Subwoofer อะไรมาวาง แต่ถ้าสมมติคุณอยากใช้งานกับทีวีตัวนี้นะครับเขามี Subwoofer กำลัง 20 วัตต์ built-in มาให้เลยนะครับ โดยระบบเสียงของทีวีตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ 2.1.2 Channel Sound System นะครับ โอเค น่าจะได้ยินเสียงกันไปแล้วใช่ไหมครับ มันให้รู้สึกว่ามันเหมือนมีเบส แต่ว่าไม่ได้รู้สึกหนักแน่นเหมือนซับวูเฟอร์แยกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโทนเสียงเนี่ย เสียงดังโอเคดีนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกตรงๆ เสียงมันจะดูเหมือนมันอั้นๆนิดด้วยตำแหน่งของตัวลำโพงที่มันแบบมันไม่ได้เหมือนกับยิงเหมือนกับ soundbar มา อ่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนตัวระบบ OS กันนะครับ ระบบ OS ของทีวีตัวนี้ ถ้าสมมุติผมเปิดมาที่หน้านี้เนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะตอบกันได้อยู่แล้วว่ามันคือ Google TV นะครับ ซึ่งเครื่องนี้รองรับในส่วนของตัว Google Assist นะครับ สั่งการด้วยเสียงผ่านตัวตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถกดปั๊บ เปิด Youtube เข้ารายการอมเพียงอาจารย์คง ไวมาก เร็วมาก แทบไม่มีอาการ delay ฟึบมาทันทีนะครับ อันนี้ก็ค่อยสมราคาหน่อยนะครับ เขาไม่ได้ใส่สเปคธรรมดามาในทีวีไซส์ขนาดนี้แน่นอน เขาให้ความเร็วที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบ Google Home ตัวนี้มีมาให้นะครับ ในส่วนของตัว IoT พวกนี้ก็มีมาให้หมดนะครับ Chromecast Google Play ต่างๆเนี่ยใครที่แบบอยากจะ cast ขึ้นหน้าจอตัวนี้มีมาให้ครบนะครับ ส่วนพวกแอปดูหนังพื้นฐานเนี่ย Netflix Live TV YouTube Prime Video Disney Plus True TV ID Monomax WeTV iQiyi นะครับผม พวกนี้มีครบทั้งหมดเนี่ยมี Cast Play TV นะครับ แล้วก็ตัว Sword IoT Home มีครบหมดนะครับ เวลาศิลปะ อันนี้ถ้าสมมุติคุณอยากจะเปิดทีวีทิ้งไว้แล้วก็ให้มันเหมือนกับเป็นภาพต่างๆขึ้นมา เขาก็มีเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนทีวีให้เป็นกรอบรูป มี YouTube Music VIU Twitch Apple TV 3 Plus HBO Go Spotify TikTok Max แล้วเท่านั้นยังไม่พอคุณสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะดูอะไรเพิ่ม มันโหลดได้หมดแหละ เพราะมันก็คือเจ้าตัว Google TV นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาลองดูหนังกันสักนิดนึงดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมจะลอง test กับหนังตัวที่เป็น Doctor Strange นะครับ ก็แน่นอนหนังเรื่องนี้เนี่ยรองรับในส่วนของตัว Dolby Vision HDR 10 นะครับ รองรับพวกระบบต่างๆ เต็มมากมาย ภาพแสงสีอันนี้คือที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยเปิดมาจากทีวีตัวนี้แล้วกันครับ เพราะว่าเจ้าตัว Doctor Strange เนี่ยมันจะมีในส่วนพวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ดูได้ค่อนข้างลื่นไหลดีนะครับ เพราะว่ามันมาพร้อมกับตัว 144 Hz นะครับสำหรับการดูหนังผมมองว่าน่าจะโอเค แล้วเขามีในส่วนของตัวการปรับภาพสีด้วยอ่ะต่อมาเรามาลองเปลี่ยนจากการดูหนังที่เอฟเฟกต์สวยๆอย่างนี้ ภาพสวยๆอย่างนี้ จนแบบอยากได้ทีวีเครื่องนี้ไปอยู่ห้องนอนจังเลยนะครับผมเรามาเปลี่ยนเป็นเล่นเกมกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ การเล่นเกมคุณก็สามารถกดเลือกในส่วนของตัว Input ได้นะครับ ตัว Input ตัวนี้ผมแอบชอบมาก คุณสามารถจัดการปรับเปลี่ยนได้นะ ในส่วนของตัวแหล่งสัญญาณว่าคุณอยากจะให้ค่าตัวไหนเนี่ยขึ้นมาค่าตัวไหนขึ้นมาตรงนี้ คุณสามารถปรับได้อย่างตรงนี้นะผมรู้สึกใช้ Google TV Home บ่อยผมก็เลือกไว้นะครับ PlayStation อันดับที่ 2 ก็คือในส่วนของตัว HDMI ผมก็เลือกมาไว้ ถ้าคุณอยากจะปรับแต่งมันก็จะมีในส่วนของตัวรูปฟันเฟืองนะครับ คุณสามารถเลื่อนปรับต่างๆ เอาไปขึ้นเอามาลงได้นะครับ อย่างเช่นผมจะเอาตัวนี้ขึ้นไปแทนตรงนี้ ก็สามารถปรับได้แบบง่ายมากๆนะครับ ใช้งานค่อนข้างสะดวกอ่ะผมไปที่ PlayStation นะครับ ทีวี เขาจะมีในส่วนของตัว game mode นะครับ เขาจะ detect อัตโนมัติเลยนี่ใช้ VRR 120 Hz แล้วก็เข้าในส่วนของตัวฟังก์ชันที่เป็น game mode แบบอัตโนมัติ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากจริงนะครับผมนี่เลย ก็จะมี VRR HDR ALLM นะครับ แล้วก็จะมีการวัด frame rate เอาไว้นะครับ จริงๆ ทีวีตัวนี้มันได้ 120 Hz แต่ PlayStation Pro เล่นเกมนี้มันได้แค่ 60 นะครับ มันไปไม่ถึง Play มันต้องรอ Play 5 Pro Max Ultimate Plus มันถึงจะได้ 120 เฟรม อ่ะ โอเค ตอนนี้มันมีความเจ๋งอยู่หนึ่งอย่างที่ผมลองเล่นก็คือฟังก์ชันการช่วยยิง ไม่น่าเชื่อว่าทีวีเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Cross Hair นะครับ ช่วยบ่งบอกตำแหน่งตรงกลางของหน้าจอทำให้เวลาเล่นเกมยิงปืนเนี่ย มันก็จะเหมือนกับมีจุดที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ดีหน่อยนะครับ ไม่ต้องเอาปากกาเมจิกมาจุดเองนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้ ก็เดี๋ยวผมพูดเทคโนโลยีรวมๆให้นะครับ รองรับในส่วนของตัว MEMC VRR นะครับ Game Mode แล้วก็ Night Mode ในส่วนของตัว Flicker Free ลดการสั่นไหวมีครบนะครับ มีระบบ Eye Care ลดแสงสีฟ้าจากหน้าจอนะครับ มีครบ ในส่วนของตัวความสว่างหน้าจอ มันจะมีฟังก์ชันใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เปิดเครื่อง มีรูไมโครโฟน แล้วก็มีไฟแสดงบอกสถานะนะครับ ว่าแบบคุณปิดไมค์อยู่ไหมหรือว่าเปิดไมค์อยู่เพราะว่าทีวีตัวนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องสั่งการผ่านตัวรีโมทคุณสามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลยเข้าไปที่ทีวีมันก็สามารถทำงานได้นะครับ เราไปลอง test เกมกันแบบจริงจังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ลองดูกับเกม Gran Turismo นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ภาพจะค่อนข้างรวดเร็วนิดนึง แล้วก็รองรับอัตรา refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ แต่เกมนี้เรื่องของสีสันผมบอกเลยว่าสดมากสำหรับทีวี 100 นิ้วที่เป็นแบบ matte screen นะครับ ต่อให้มันเป็น matte screen แต่สีสันของตัวเกมเนี่ยจะมาได้ดีนะครับ ต่อไปลองกับเกม Wukong ครับ เกมนี้ผมก็ต้องแบบพูดกันตรงๆเนาะ ส่วนตัวผมใช้ทีวีที่มันเป็น OLED อยู่แล้ว แต่พอมาลองเล่นทีวีตัวนี้เราจะรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันอาจจะยังไม่ดำสนิท มันยังมีความเทานิดๆ อันนี้เป็นเรื่องปกติของตัว QLED+ นะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็ต้องพูดกันตรงๆว่าถ้าคุณนั่งห่างทีวีสักในระดับ 4-5 เมตรเนี่ยภาพที่คุณมองเห็นมันจะรู้สึกดำมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าสมมติคุณนั่งใกล้ทีวีในระดับต่ำกว่า 3 เมตรลงมาเนี่ยภาพมันจะยิ่งดูเทา อันนี้มันน่าจะเป็นในเรื่องของมิติแสงสีที่คุณมองกับทีวีตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเกม Horizon นะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งแฟนตาซีสีสวยๆนะครับผมก็ทีวีตัวนี้ก็สามารถขับแสงสีอะไรต่างๆออกมาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องแสงสี ผมลืมพูดหนึ่งอย่าง ผมขอกลับไปที่ Netflix แล้วกันนะครับผมในส่วนของตัว Netflix เนี่ยถ้าสมมติเราลองดูพวกรายการอะไรต่างๆ ที่มันเป็นแบบรายการดังๆหน่อย เช่น Gran Turismo แล้วกันนะครับผมเมื่อกี้เล่นเกม Gran Turismo ไปแล้ว เราต้องมาดูหนัง Gran Turismo เนี่ยมีเขียนขึ้นมา Dolby Vision นะครับ ส่วนเครื่องตัวนี้ถามว่าซื้อได้ที่ไหนนะครับ Shopee Lazada TikTok Shop ห้างสรรพสินค้าและร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านทั่วประเทศเลยครับ คุณสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าวันที่ผมถ่ายเนี่ยของมันยังไม่เข้า ถ้าสมมติเข้าแล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดใต้ description ให้คุณสามารถเข้าไปสั่งซื้อจัดส่งถึงบ้านได้ฟรีนะครับ แล้วก็ 4 คนอย่างต่ำถึงจะยกทีวีตัวนี้ไหว แต่ตอนนี้ผมอยากยกไปห้องนอนมากเลย ก็ตามนั้นครับสำหรับวันนี้ทางผมได้รีวิวเจ้าตัว SKYWORTH SUE 8600 ไปเป็นที่เรียบร้อย ใครที่มีพื้นที่ในการวางทีวี 100 นิ้ว แล้วงบประมาณไม่ได้เยอะมาก ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ